ของซีซ่าก็ได้ไปเล่นกับลูกเมาคอมแต่แล้วน้องแกก็ไปเล่นในกล่องอะไรบางอย่างแล้วเว้ยจนทำให้พี่บ่าวคนหนึ่งชักปืนออกมาอ้าวเฮ้ยมึงเอาปืนไม่ได้พลือแล้วนี่และซีซ่าก็ได้มาอัดมันเลยและพี่แกก็ได้ไล่พวกมนุษย์กลับบ้านไปเลยละเว้ยเฮ้ยแต่แล้วในตอนนั้นเองซีซ่าก็ได้ทราบข่าวแล้วครับว่าเมียของพี่แกอาการทรุดลงอย่างแรงซึ่งมันก็ตรงกับตอนที่เมาคอมและเพื่อนเข้ามาขอให้ซีซ่าช่วยอีกทีแล้วฮะและเมื่อเจ๊แกเห็นเมียของซีซ่าเธอนั้นก็รู้ทันทีเลยว่าเมียของซีซ่าติดเชื้ออะไรบางอย่างแน่นอนและบังเอิญพอดีว่าเธอนั้นมียาฆ่าเชื้ออยู่ด้วยซีซ่าก็เลยยอมให้เมาคอมอยู่ต่อเพียงแค่1วันเท่านั้นและวานอนก็จะช่วยทำอีกแรงกันด้วยล่ะครับไอโคบามันก็ได้กลับมาจากการสำรวจและพี่แดงก็ได้บอกว่าตอนนี้ซีซ่านั้นกำลังช่วยพวกมนุษย์อยู่ที่เขื่อนทำให้ไอโคบานั้นมุ่งหน้ามายังที่เขื่อนนั้นล่ะครับและมันก็ได้เรียกหาซีซ่าเลยแถมพี่แกก็ต่อว่าซีซ่าอย่างหนักว่าพระเอกเนี่ยทำให้วานอนนั้นมีอันตรายและซีซ่าก็รักมนุษย์กว่าพวกของตัวเองด้วยด้วยความโมโหซีซ่าก็จัดการอัดเจ้าโคบาเลยเว้ยจนทำให้โคบานี่เลือดกบปากกันเลยแต่ซีซ่าก็คิดถึงกฎขึ้นมาแล้วครับว่าวานอนนั้นไม่ฆ่ากันเองและไอ้โคบามันก็ได้ขอโทษในสิ่งที่มันทำลงไปแต่มันก็โกรธแค้นพอสมควรเหมือนกันในคืนนั้นไอ้โคบามันก็เริ่มที่จะเป่าหูพี่วูของเราว่าพ่อของเจ้าในตอนนี้ใจดีกับพวกมนุษย์มากเกินไปและมันก็น่าจะเป็นอันตรายกับพวกวานอนแน่นอนในรุ่งเช้าของวันต่อมาพี่แดงก็ได้มาหาลูกของเมาคอมแล้วครับจนทำให้น้องแกได้สอนหนังสือให้กับพี่แดงและทั้งคู่ก็เหมือนว่าสนิทสนมกันอย่างดีด้าเลยส่วนไอ้โคบามันก็ได้เข้ามายังฝั่งของพวกมนุษย์กันอีกครั้งและในครั้งนี้มันก็ได้ฆ่าพวกมนุษย์เพื่อที่มันจะแอบเอาปืนไปด้วยฝั่งของเมาคอม